ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องอักษรย่อกันนะครับ อักษรย่อ คือตัวอักษรที่ใช้เขียนย่อคำให้สั้นลงนะครับเพื่อความสะดวกในการเขียนโดยการเขียนอักษรย่อนะครับจะต้องใช้เครื่องหมาย จุดนี้นะครับหรือว่ามหามหัพภาคนะครับไว้ท้ายอักษรย่อด้วยนะครับ หลักเกณฑ์การแบ่งอักษรย่อนะครับหนึ่งนะครับ การใช้พยัญชนะต้นของพยางค์แรกของคำเป็นตัวย่อนะครับสองคำที่จะนำพยัญชนะต้นมาใช้เป็นอักษรย่อมีหอนำให้ใช้พยัญชนะที่อยู่หลังหอเป็นตัวย่อนะครับ สามคำที่เป็นพยัญชนะต้นเป็นอักษรนำหรือคำควบกล้ำให้ใช้อักษรตัวหน้าตัวเดียวนะครับ สี่เวลาเขียนอักษรย่อรวมกับประโยคหรือข้อความอื่นๆนะครับให้เขียนเว้นวรรคหน้าและหลังอักษรย่อทุกครั้ง ห้า เขียนอักษรย่อรวม ร่วมกันหลายๆคำให้เขียนเว้นวรรคระหว่างกลุ่มของอักษรย่อ ครับการใช้พยัญชนะต้นของพยางค์แรกของคำ เป็นตัวย่อนะครับอันนี้คือหลักที่หนึ่งนะครับสามารถได้แบ่ง แบ่งได้เป็นสองประเภทนะครับหนึ่งถ้าเป็นคำคำเดียวให้ใช้อักษรย่อตัวเดียวแม้ว่าคำนั้นจะมีหลายพยางค์นะครับตัวอย่างเช่น นาฬิกาตัวย่อก็คือนจังหวัดตัวย่อก็คือจจุดนะครับ ศาสตราจารย์ตัวย่อก็คือส จุดนะครับ ต่อมาอันที่สองก็คือถ้าใช้ตัวย่อเพียงตัวเดียวแล้วทำให้เกิดความสับสนและอาจซ้ำกันให้ใช้พยัญชนะต้นของพยางค์หรือคำถัดไปเป็นอักษรย่อนะครับเช่นคำว่านักเรียนก็ใช้คำว่านรจุดนะครับ อัยการอกจุดนะครับเซนติเมตรซมจุดนั่นเองนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างหลักเกณฑ์ที่สองก็คือคำที่จะนำพยัญชนะต้นมาใช้เป็นอักษรย่อมีหอนำให้ใช้พยัญชนะที่อยู่หลังหอเป็นอักษรย่อนะครับเช่นเด็กหญิงนักเรียนลองสังเกตดูนะครับเด็กแล้วก็ใช้ยอหญิงนะครับเพราะว่ายอหญิงอยู่หลังหอหีบนะครับสองหนังสือพิมพ์ก็นสพแล้วก็จุดนะครับ สามทางหลวงก็ทลนะครับสี่พระราชกำหนดก็พรกนะครับ ต่อมานะครับ หลักเกณฑ์ที่สาม คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรนำนะครับ ที่ไม่ใช่หอนำหรือคำควบกล้ำใช้อักษรย่อตัวหน้าตัวเดียวนะครับเช่นคำว่าถนนก็เป็นถอถุงแล้วก็จุดนะครับกรัมกอไก่จุดเมตรมอม้าจุดนะครับประถมศึกษาปปาจุดครับ หลักเกณฑ์ที่สี่เวลาเขียนอักษรย่อรวม ร่วมกับประโยคหรือข้อความอื่นๆนะครับให้เขียนเว้นวรรคหน้าและหลังอักษรย่อทุกครั้งนะครับ ตัวอย่างเช่นคสช.ประกาศเข้าควบคุมอำนาจบริหารประเทศแล้วอักษรย่อก็คือคสช.คำเต็มก็คือคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ ตัวอย่างที่สอง ผบ.จุดตรจุดคนใหม่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในวันพรุ่งนี้ผบ.ตรก็หมายถึงผู้บังคับ บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ อ่ะนะครับต่อมา หลักเกณฑ์ที่ห้าเวลาเขียนอักษรย่อนะครับ ร่วมกันหลายๆคำให้เขียนเว้นวรรคระหว่างคำ ระหว่างกลุ่มของอักษรย่อนะครับเช่นศิลปศาสตร์บัณฑิตก็สสจุดบนะครับ สองผู้บัญชาบัญชาการทหารเรือนะครับผบทรศาสตราจารย์ดรส จุดดรจุดนะครับ อันนี้ก็มันนี้ตัวอย่างการใช้อักษรย่อนะครับกจุดกจุดก็คือกิโลกรัมกจุดมจุดกฎหมายชจุดมจุดชั่วโมงปนจุดตู้ไปรษณีย์หรือไปรษณีย์นะครับผงด ภาษีเงินได้นะครับจยยจุดจักรยานยนต์พจุดสจุดพุทธศักราช คจุดสจุดคริสตศักราชขสมกจุดองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพอจุดสจุดมจุดทจุดองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับพจุดรจุดบจุดพระราชบัญญัติ รจุดตจุดอจุดนะครับร้อยตำรวจเอก มิจุดยจุดมิถุนายนอันนี้ก็จะเป็นพวกเรื่องเดือนนะครับกจุดยจุดก็กันยายนนะครับรรจุดก็คือโรงเรียนนรจุดก็คือนักเรียนนสจุดนักศึกษาสทจุดกระทรวงศึกษาธิการสพทจุดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครมจุดคณะรัฐมนตรีสสรจุดสภาร่างรัฐธรรมนูญนปชจุดแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติกอจุดรสจุดกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยคมชจุดคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติรมวจุดรัฐมนตรีว่าการผวจจุดผู้ว่าราชการจังหวัดสจุดวจุดสมาชิกวุฒิสภาสจุดสจุดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอบตจุดองค์การบริหารส่วนตำบลอบจจุดองค์การบริหารส่วนจังหวัดผบจุดทบจุดผู้บัญชาการทหารบกมจุดรจุดวจุดหม่อมราชวงศ์มจุดรจุดหม่อมหลวงกฟนการไฟฟ้านครหลวง อ่านะครับ ประโยชน์ของการใช้อักษรย่อนะครับ ก็คือการใช้อักษรย่อเนี่ยมีประโยชน์ในการเขียนคำนะครับ ซึ่งทำให้ประหยัดเวลาและเนื้อหาในการเขียนนะครับ แต่สำหรับการอ่านนั้นไม่ควรอ่านอักษรย่อนะครับ ควรอ่านชื่อเต็มนะครับ เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจได้ทันทีนั่นเองนะครับ อ่าก็ เนื้อเรื่องภาษาไทยที่ครูนำมาวันนี้ก็จะเป็นเรื่องอักษรย่อนะครับ ก็จะเป็น มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนศึกษานะครับ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่ครูมอบหมายนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ